ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมเช่นเคยครับจิ้นไรแนวครับนี่จะถอดเอา เจ้าโนวาเนี่ย จะทำใหม่เอาเครื่องลงครับ แล้วก็ทำซี่โครงใหม่ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า จาก ดูเข้ามาครับ ผมจะลองทำเองดู ตอนนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเอาเครื่องลงก่อน มาติดตามชม ครับ ว่าจะได้ไหม ให้มาติดตามกันเลยครับ ได้แล้วครับน็อต น็อตตัวนี้ครับ นี่มาชมต่อครับ หมดเลยครับ ครับผม มันเอาน็อตออกก่อน โอ้จะได้ไหม ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับ จับตรงนี้ ปั๊บ หมุนออกก่อนนะครับ ได้แล้ว ต่อไปก็น็อตตัวใหญ่ เอาเครื่องออกครับนี่มาเอาเครื่องออก นะครับ เบอร์สิบเจ็ด ลองทำดูนะครับผมผม ไม่ใช่ ช่างที่จำเป็น มาถอดรถเจ้าของดู ปั๊บ จะได้ไหม มาชมต่อ หมุนเลยครับปึ๊ดเลย ออกแล้วครับ มันมีคาจับกล้องนะครับ ทำคนเดียวครับมาดู ว่าจะเอาเครื่องออกได้ไหม มาดูเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาน็อตออกก่อนนะ แป๊บหนึ่งครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะออกได้แล้วครับ นี่น็อตบนหมดแล้วเหลือ อันล่างตัวเดียว นะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดต่อครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับสำหรับช่างบ้านนอกบ้านนาครับ ชำนาญแต่ถอดออกครับตอนเข้าจะได้หรือเปล่าครับ คลิปนี้ เดี๋ยวมาติดตามต่อครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ หนักมาก เดี๋ยวมาชมต่อว่าจะ เป็นหมูหรือเป็นจ่าโอ้ ก็ยากเหมือนกันด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวมาชมต่อครับ สร้างสร้างเองเลย โอ้ย เหนื่อยใจ ขี้เกียจด้วยเนี่ยนี่ ทำไมรักไม่โทษเลยครับมา เดี๋ยว มาชมคลิปต่อไปครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ครับเดี๋ยวจะรีวิวต่อไปเรื่อยๆครับผม อย่าติดตามชอครับผม แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ